คลิปนี้ถือเป็นการแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับแฟนมวยชาวไทยครับ มวยโลกยกย่องโผนกิ่งเพชรนะครับแชมป์โลกชาวไทยคนแรกเข้า Hall of Fame ที่สหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทีมสำนักงานมวยโลกครับของเอเชียพิจารณาประกาศยกย่องโผนกิ่งเพชรครับ ก็ต้องบอกว่าเขาไปรวมๆดูแล้วนะครับนักมวยไทยคนไหนบ้างที่จะได้เข้า Hall of Fame ตอนนี้โผนกิ่งเพชรถือว่าได้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากการพิจารณาผลงานมานานนับปีนะครับถือว่าหลายๆปีเลยแล้วก็เอาแต่ละไฟต์แต่ละไฟต์มารวมกันว่ามีไฟต์ไหนที่น่าจดจำบ้าง แต่สำหรับคนไทยครับแน่นอนเขาคือแชมป์โลกชาวไทยคนแรกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการที่จะเข้าไปอยู่ใน Hall of Fame ก็คงจะไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับพูดถึงเรื่องของโผนกิ่งเพชรนะครับหลายท่านน่าจะพอทราบดีไฟท์ที่เขาได้แชมป์โลกนะครับคือไฟท์ที่เขาชกกับปาคลาสเปเรสนะครับแชมป์โลกวัย 33 ปีผู้ไร้เทียมทานชาวอาร์เจนตินาเจ้าของฉายายักษ์แคระครับผู้มีจุดเด่นเรื่องหมัดขวาหนักหน่วงและอาศัยร่างกายที่แข็งแรงกำยำเป็นเกราะป้องกันชั้นดีจากพายุหมัดของคู่ต่อสู้ครับที่ทำให้เขาสามารถเป็นแชมป์โลกได้มากถึง 10 สมัยพ่วงโดยเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเมื่อปี 1948 ที่สหราชอาณาจักรครับนี่คือคู่ต่อสู้ของเขาในตอนนั้นครับไฟนั้นโผนมาชกที่ลุมพินีนะครับก็คือโผนตอนนั้นนี่ฉายาของเขาคือเจ้างูเห่าทะเลโผนกิ่งเพชรครับเป็นนักชกหนุ่มไฟแรงวัย 25 ปีที่ยังไม่เคยมีประสบการณ์ชิงแชมป์โลกมาก่อนนะครับเขาเป็นชาวหัวหินกับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงเรื่องหมัดกระทุ้งที่รุนแรงแล้วก็รวดเร็วเสมือนงูเห่านะครับหมัดงูฉกนั่นแหละครับก็เป็นมวยที่สายตาว่องไวและก็มีไหวพริบดีเยี่ยมรูปร่างค่อนข้างจะผอมบางนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นคนที่หมัดยาวนะครับคือการที่ทำให้เขาชนะมาถึง 20 ครั้งตลอด 22 ไฟต์ในก่อนหน้านี้นะครับทำให้เขาสามารถเข้ามาชิงแชมป์ในไฟต์นี้นะครับไฟต์นี้นะครับสามารถเก็บค่าตั๋วได้ถึง 1,600,000 บาทที่ประเทศไทยนะครับย้ำนะครับถือว่านานมากๆนะครับตอนนั้นชกกันเมื่อปีพ.ศ. 2503 นะครับที่ลุมพินีครับเก็บค่าตั๋วได้ 1,600,000 บาทนะครับแล้วก็ไม่มีการถ่ายทอดในประเทศไทยด้วยนะครับ เหมือนกับว่าจะมีการถ่ายทอดเป็นวิทยุนะครับถ้าใครที่จะได้ฟังนะครับนี่เป็นข่าวที่ออกมาก็ถือว่าเป็นไฟต์ประวัติศาสตร์แล้วครับหลังจากนั้นนะครับโผนเองก็ชกไปเรื่อยๆนะครับมีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับแต่ว่ามีช่วงหนึ่งนะครับเขาก็เริ่มที่จะทำตัวแปลกๆไปนะครับหลังจากนั้นก็ต้องบอกว่าตามที่ทุกท่านได้ทราบข่าวเองนะสำหรับเรื่องราวของโผนกิ่งเพชรเราก็ละไว้นะตรงนี้นะครับถือว่าเชียร์เขาไว้นะครับในฐานที่เป็นแชมป์โลกชาวไทยคนแรกแล้วก็นักชกฝีมือดีนะครับคนหนึ่งเลยนะครับเกริ่นกันต่อหน่อยแล้วกันครับเผื่อหลายท่านไม่เข้าใจว่าเฮ้ย Hall of Fame คืออะไรนะครับ Hall of Fame ก็คือหอเกียรติยศนั่นเองครับหอเกียรติยศที่บางครั้งนะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่าหอเรืองนามนะครับหมายถึงพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ครับที่สร้างขึ้นเพื่อเชิดชูบุคคลที่มุ่งมั่นอย่างสูงและก็บุคคลที่ทรงคุณค่าระดับโลกนั่นเองครับก็ถือว่านักชกไทยคนนี้เข้าไปเป็นนักชกที่ทรงคุณค่าระดับโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทิ้งท้ายกันต่อนะครับโผนกิ่งเพชรครับชายจากประจวบคีรีขันธ์คนนี้เขาก็แบกสถิติชก 35 ไฟต์ชนะ 28 ชนะน็อก 9 แล้วก็แพ้ 7 ครั้งนะครับเป็นการแพ้น็อก 3 ครั้งก็ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งนักชกชาวไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลครับโดยสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยและก็กำหนดให้ วันที่ 16 เมษาของทุกปีครับเป็นวันนักกีฬายอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาประเทศไทย ซึ่งตรงกับวันที่โผนสามารถคว้าแชมป์โลกให้กับประเทศไทยได้สำเร็จครับก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันนะครับ